สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดมื้ออื่นพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่เข้าแม่ของเพิ่นพี่น้องหลุดหมด ของอาจารย์ฉลอง เรียกมันเป่ามันเบิ่นไหมพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าล่างกับห้าห้า คันเลขเป่าเลขเบิ่นมันอยากหลุดแทบทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะอยากหลุดหลาย เห็นบ่ แปดกับสองบ่มีบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็มีอยู่แปดเจ็ด เรียกออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะพี่น้องตัวกันก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ กับบ่มีพี่น้องบ่มี ตัวกันก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่กับบ่มี เลขออกเจ็ดห้าพี่น้องบ่เข้า ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลขมีเขาไม่หลุด อ่ะขอแจมือ มืออื่นนี่ อืม ศุกร์ที่ยี่สิบสอง จิกาหกเจ็ด ลาวพัฒนา
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรไม่มีความสุขลูกจะทำงานได้ดี
บนล่างบนล่างวิ่งลวด
การที่เธอมายุ่งกับคนของฉัน ก็เพราะอยากจะทำลายชื่อเสียงของเธอไม่ใช่หรือไง ไม่สนใจ มากันเหรอ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน ค่ะ ขอโทษทีนะคะ
วิ่ง
พอดีจ่ายน้ำหลังไม่ได้ทุกที่มีปลานี่น่าจะทำเป็นชิ้น
บนล่างวิ่งลวด สอง หก สองกับหก เด่นที่หก เด่นหกรองสอง เด่นหกรองสอง สองห้า สองหก สองแปด สามหก สี่หก สี่แปด ก็มีเลขสามตัวเนาะพี่น้องมีจะมีเลขสามตัวสองคู่
ตัวเองทำผิดแท้ๆยังหน้าหงิกหน้างอใส่พี่อีกเมื่อแทนการเป็นแท้งจะต้องมีโทษ
ส่วนเลขสามตัว
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
แปด สาม หก แปด สอง หก มีอยู่สองคู่สองหาง
เอาเสื้อมาแขวนให้ฉันแบบนี้
ส่วนตัวเน้น สองห้า สองหก สามหก สี่หกตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้อง เน้นให้สี่คู่สี่หาง เน้นสี่คู่สี่หางพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮากับผ่านนะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา อาจารย์ฉลอง บนล่างเพิ่นให้สองกับหกเน้น เน้นหกล่องสอง ส่วนจับคู่นี่ก็คือ
ธันวาคมนี้หกโมงเย็น
สองห้า
ใหม่เดเล่บิวตี้
สองหก
ไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบ
สองแปด
ป้องกันขับถ่าย
สามหก
กัมพูชาอร่อย
สี่หก สี่แปด ส่วนเลขสามตัวนี่แปด สามหกแปดสองหก สองตัวเน้น สองห้าสองหก สามหกสี่หกพี่น้องสี่คู่สี่หางนี่เป็นตัวเน้น สองแปดสี่แปดเป็นตัวกันตัวร่องนี่แหละตัวมันงามตัวร่องนี่แหละตัวมันงามนี่ ขีดตามอยู่นี่สี่แปดนี่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางโชคหมานกัน เอาเลื่อมให้เบิง ลายมือของอาจารย์เพิ่นเอา ลายมืออาจารย์เพิ่นขีงามก่อนนี่ดิ นี่ เพิ่นขีดสีชมพูนั่นคือตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้อง สองกับหกกันเพิ่นวงกลมที่หก ตัวเน้นเพิ่นก็คือสองห้าสองหก สามหกสี่หกตัวเน้นตัวเด่น สองแปดสี่แปดเป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อนี่แหละตามของเพิ่นนี่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ที่แบ่งปัน แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเข้าโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม